สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 18 มาดู present Fiesta กัน เยอะ มีเยอะ เรามีเยอะ มีเป็น10 Fiesta ทั้งนั้น บอกตรงว่าถนัด ใครซื้อกับผมนี่ ผมดูแลให้ ให้คำปรึกษาตลอดอายุการใช้งาน นะฮะ เพราะเราคือ มืออาชีพด้าน Ford Fiesta ใครบอกว่ารถโอ้ยซ่อมแพงอะไรแพงไม่แพงนะครับ เกียร์พัง 20,000 เครื่องพัง 20,000 นะฮะรับผิดชอบให้ดูแลให้ลูกค้าจ่ายเองนะแต่30วันแรกเนี่ยไม่ต้องจ่าย30วันแรกไม่ต้องจ่าย นะฮะให้ลูกค้ามาดู เลือกสะใจเลย มี10กว่าคันนี่เลือกสะใจเลย เลือกสะใจเลยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเข้ามาอีกคันหนึ่งปี2015หน้าใหม่หน้าสุดท้าย หน้าใหม่ อาทิตย์หน้าเข้ามานะฮะเลือกสะใจเลย ผู้เชี่ยวชาญ ที่อื่นนี่งงเลยว่าไมเต็นท์นี้มี Fiesta เยอะจัง นะฮะก็เยอะอยู่แล้วผ่อน 3,300 3,200 3,200 3,300ผ่อนถูก ผ่อนเดือนเท่านี้ ผ่อนเดือนเท่านี้ 3,000 กว่าบาท ถูกจะตาย แล้วดูแลหลังการขายให้ด้วยดีกว่าโชว์รูมอีก นี่ เครื่องพังเกียร์พังนี่ผมบอกเลยอาการนะไม่เกิน 20,000 ฮะ แต่ที่ขายไปเนี่ย ที่ขายไปเยอะๆนี่ไม่มีใครร้องเลยนะไม่มีใครเกียร์พังนอกจากความร้อนขึ้นพัดลมเสียต้องรีบเพราะเราจะสอนก่อนเลยเราจะสอนลูกค้าก่อนเลยว่าเอ้ยต้องดูน้ำหม้อน้ำนะถ้าแอร์ไม่เย็น หรือเอาง่ายๆน้ำหม้อน้ำอันดับหนึ่งอันดับสองคือพัดลม <coughs> สองอย่างนี้ดูง่ายๆครับถ้าเกิดอาการปุ๊บรีบซ่อมทันทีอย่าปล่อยถ้าปล่อยปุ๊บลาม เหมือนเราแบบไม่สบายอย่างเงี้ยไปหาหมอรีบไปหาหมอโอเคหายจบ อย่างบางคนนี่ไม่สบายทนฝืนไม่ไปหาหมอไปมาปุ๊บ ก็ไม่หนักขึ้น อันนี้คือผมบอกจะสอนก่อนรับรถเลยตอนรับรถนี่ผมสอนเลยบอกว่าพี่น้ำหม้อน้ำอยู่ตรงนี้นะฝาตรงนี้น้ำมันเครื่องตรงนี้นะฮะน้ำหม้อน้ำน้ำมันเครื่องอย่าขาดชาตินี้ก็ไม่พังรถผมขายไปนี่โอ้โห40-50 คันแล้วมั้ง เฉพาะ Fiesta นะ ผมบอกเลยว่า น้ำมันเครื่องน้ำหม้อน้ำอย่าขาด ยังไงชาตินี้ก็ไม่พัง นะฮะไม่มีใครกลับมาว่าเครื่องฮีทอะไรเพราะว่าผมบอกแล้วบอกว่าผมซ่อมไม่ถูกผมดูแลตลอดอายุการใช้งานนะ30 วันแรกฟรีพวกนี้คุณขับ10 วันนี่แม่งจบแล้ว ขับ10 วันนี่ไม่พังไม่เป็นไรนี่ก็จบแล้วยาวๆดูแลไปยาวๆดูน้ำมันเครื่องน้ำหม้อน้ำพอ นะฮะ นี่เล็กซัสก็ถอดไปล้างไฟหน้า ไฟหน้าไม่ใส <coughs> นี่ CX-5 เครื่องดีเซลนะฮะเครื่องดีเซลแล้วขายไม่แพง 790,000 ไม่แพงซูบารุอยู่นะครับซูบารุก็ไม่แพง 320,000 329,000 นะฮะไม่แพง กระบะก็หมดแล้วเคอรี่ เคอรี่ก็หมดแล้ว นะฮะ บอกเลยว่า 3,200 นี่ถูกมาก นี่ลูกค้ามาดูนี่ เลือกทุกคันเพราะมีหลายคันให้เลือก หลายคันให้เลือก หลายคันให้เลือกนะฮะ หลายคันให้เลือกมี MG โน่น MG ล้างอยู่ MG เราก็ขายไม่แพง MG เราก็จะขายแสนกว่าบาท MG ปี 2016-17 นะฮะไม่เกิน 200,000 นะฮะ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะเอา CRV ไป test หน่อย ไปเติมน้ำมันด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ